มาถึงแล้วนะคะ มาจอดอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลของเราแล้วกับ Hilux Travo ตอนเดียว 2.8 4TREX ค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรใหม่มาบ้าง กระจังหน้าด้านบนค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ พร้อมโลโก้โตโยต้าที่เป็นตัวหนังสือ และสิ่งที่เพิ่มมาใน Travo ตอนเดียว 4TREX คันนี้ก็คือเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 2 จุดค่ะ และเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีก 4 จุด มาพร้อมกับกล้องมองด้านหลังขณะถอยค่ะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่โคตรเท่มองเห็นได้อย่างชัดเจน และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลัง ระบบความปลอดภัย BSM เตือนกระจกมองข้าง ภายในดีไซน์ใหม่ เท่ดุดันทั้งคัน พวงมาลัยใหม่ปรับได้ 4 ทิศทาง พร้อมช่องชาร์จไฟ Type C 2 ตำแหน่ง สวิตช์เข้าระบบ 4 Wheel ดีไซน์ใหม่ ใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอแบบใหม่ดิจิตอล 7 นิ้วมองเห็นได้อย่างชัดเจน กระจกหน้าต่างออโต้ขึ้นลงอัตโนมัติทั้ง 2 บาน พร้อมเป็นเจ้าของและชมรถตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล